นี่รองแม่ทัพ เจ้าทำผิดกฎของเหล่ากองทัพ เจ้าจะโดนไม้โบย20ที นะนี่อาสามท่านกำลังทำกฎมาทำร้ายข้านั้นเนี่ย อาสามนี่มันเป็นแค่ครั้งแรกของข้าเองนะ หลานของท่านทำผิดพลาดเพียงเล็กน้อย แถมนี่ยังเป็นครั้งแรกจริงๆด้วย ตั้งแต่พวกเราเป็นเหล่าแม่ทัพ หรือรองแม่ทัพ การทำผิดกฎก็จะไม่มีคำว่าอาหลานอีกต่อไป เจ้าใช้คำไม่สุภาพกับแม่ทัพ เจ้าจะโดนโบยเพิ่มอีก10ที หาอะไรกัน โถเอ้ย นี่แค่เริ่มต้นข้าก็โดนหนักขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย นะนั่นมันนายน้อยสามของตระกูลจินใช่หรือไม่ ฮ่าฮ่าอะไรกัน นี่มันเป็นครั้งแรกหรือไงที่ท่านเคยโดนแม่ทัพลงโทษท่านนะ นี่มันอะไรกัน นายน้อยมู่หลงผู้โรแมนติกอย่างนั้นเหรอเนี่ย ทำไมข้าไม่เห็นเจ้าเป็นเวลานานเลยล่ะ แล้วทำไมจู่ๆนกเขาที่อยู่ระหว่างขาของเจ้าดันไปโผล่ที่หัวได้ หรือว่าที่ตรงนั้นของท่านมันจะไม่เติบโตแต่กลับมาโตบนหัวแทน จวินม่อเซีย ฮ่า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  เฮ้ย นี่พวกเจ้าคิดว่ามันตลกหรืออย่างไรกัน เกิดการต่อสู้ภายในค่ายทหาร นี่มันเป็นอาชญากรรมชัดๆ ข้าจะนำเรื่องนี้ไปรายงานแก่ผู้บังคับบัญชาการ เฮ้ พวกเจ้าทำอะไรกันนะ เล่นเป็นเด็กๆกันได้ตรงนั้น ฮ่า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  เอาละนำตัวรองผู้บังคับบัญชาการไปที่ของข้า ข้าจะลงโทษเขาด้วยตัวของข้าเอง มาเลยพวกเราทุกคนล้างแค้นให้นายน้อย ฮ่าฮ่าฮ่าเพียงคนไม่กี่คนคิดว่าเจ้าจะสามารถทำลายข้าได้งั้นหรือ ถึงแม้ว่าตระกูลมู่หลงจะไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไร แต่ก็นำทหารชั้นยอดมาด้วย500นาย พวกเจ้าคิดว่าแค่ครึ่งหนึ่งของพวกเราที่นี่พอหรือไม่ ฮ่าฮ่าก็ไม่รู้สิ คงจะพอได้อยู่ละมั้ง มอเซีย เจ้าจะไม่สร้างปัญหาที่นี่ไม่ได้เลยหรือยังไงกัน ถ้าเจ้าอยู่ที่นี่นะ อาสามก็มันช่วยไม่ได้นี่ พวกนั้นสมควรที่จะโดนแบบนั้นแล้ว ข้าเพียงแค่ป้องกันตัวเองเท่านั้นเองเอาละพอพอพอเลย เจ้าจะต้องนำทหาร200และอีก50คนไป ฮะอะไรกัน R3 เอาละนี่เป็นการตัดสินใจที่ดีของข้าและข้าคิดว่าเจ้าเป็นคนที่พิเศษมากพอข้าจะให้ภารกิจพิเศษกับเจ้าโดยการไปสร้างสะพานเพื่อให้พวกเราข้ามแม่น้ำไปอย่างปลอดภัย ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างจะขึ้นอยู่กับตัวเจ้าเอง เจ้าจะเป็นคนนำกองทัพ 250 คนของเจ้า หากมีอะไรผิดพลาดเจ้าจะต้องเป็นคนรับผิดชอบมันทั้งหมด ว้าว เยี่ยมจริงๆเลย